เอามามีน
FC ถูก 18 ล้านเนี่ยแหละครับที่ถูก 18 ล้านเนี่ยแหละครับ จนเขาได้ถวายสร้างกุฏินะครับ
อืม
FC บอกให้ตามเยอะแต่ว่าเราไม่มีเวลา
อันนี้ปู่เขมรกะลาตาเดียว
อันนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตาเดียว
กะลาตาเดียว
กะลาตาเดียวของพระอาจารย์สายเขมร
ปูเขมร
อาจารย์สายเขมรนะครับ
อืม
เพราะว่าวันนั้นมี FC
ถือว่าสรุปก็แล้วกันเนาะ
เออ
ใน
เอา
บ่ได้
คลิปนี้
สรุปให้ครับผม
เขาไม่ได้ไปตามนะ
ค่ะ
มันไกล
มันไกล
อ่า
นี่ละคนผู้เดียวสรุปเลยเนาะ
คือคนกระโซ่มาเนาะเพิ่นว่า
ยังวะ เอา
เจ้าเตรียม
อืม
มันไกล
พร้อมทุกสถานการณ์แม่นบ่
ไม่รู้จู่โจมมาอย่างนี้แหละ
อุ้ยแบ่งปันเผื่อเผื่อมันมีโชค
ใช่
อันนี้คือ
จะได้อาจารย์จะได้สร้างวัดนะครับเนาะ
ใช่ แล้วก็บอกบุญ
ขอ
อืมอันนี้
แบ่งปัน
กระดาษตาเดียวปู่
ครับ
ของปูเขมร
พูดแทนพูดแทน
เขมร
ลำไยโอ้
อืม
ปูเขมร
ปูแถนฝุ่นข้างหุ่น
ปูซ้ายเขมรนะคะ
ข้างหุ่นปูแถนปะนะ
ครับ
ปูซ้ายเขมร
ที่ว่า
จะล่าเอามามีน
FC ถูก 18 ล้านเนี่ยแหละครับ จนเขาได้ถวายสร้างกุฏินะครับ
อืม
FC บอกให้ตามเยอะแต่ว่าเราไม่มีเวลา
อันนี้ปู่เขมรกะลาตาเดียว
ใช่ครับ
อ่ะเขียนกะลาตาเดียวให้หน่อย
อันนี้อาจารย์สายเขมรนะครับ
อืม
เขียนกะลาตาเดียวให้หน่อย เห็นโอปอโพสต์อยู่กะลาตาเดียวได้มาแล้วก็เลยมาตามที่นี่เลย แต่ว่าเป็นกะลาอันนี้คือครั้งแรกว่าอันนี้ FC
อันนี้ FC มาจากไหนไม่รู้ท่านเอา
มา เขาเอาเบอร์โทรจากพ่อ
จากสุพรรณ
อ๋อ
พี่นี่แหละ
อืมเพิ่นเอากะลามานำ
ครับ
แมน
โอ้
บ่ได้ไปเพิ่นส่วนไปนั่นแต่ว่าไปบ่ได้
เพิ่นเอา FC เพิ่นเอากะลาตาเดียวไปให้ปู่เขมรเฮ็ด
แมน
เออ ตัวแดงเหมือนกันไหม
อืม
ไม่รู้ แต่ว่าเอาพี่พ่อพี่เอาเบอร์โทรไปให้ไง
โอ
เด็กดังทางอุบล
้ครับผม
เออ
อ่า
เอาให้มันจบนี่
โอ้ยบาแตก
อ๋อเลขบาทแต่เออ
FC เขา
เห็นอยู่
เออ
บาแตกเบิกทรัพย์ต้องมาคุยเองนะเนี่ยอันนี้ไม่รู้
บ่บ่บ่
เออ
เรื่องนี่นี่
เจ้าคุยรถ
อืม
เจ้าเขากล้องจะคุยรถเขาบ่
เออเดี๋ยวค่อยโอปอ
เอา
ให้คอยเว้าดู
ให้คนเดียวสรุปไปเลยก็ได้
มัดรวม
บ่ให้คอยเว้าเจ้า
อืม
โอ
เขา
สามอาจารย์
้เอา
เอาคลิปนี้เป็นคลิปมัดรวมสาม
พระเอก พระเอก
อ่า
อาจารย์เด้อ
เนาะ
มา
พระเอกนี่คนดังเนี่ยน่ะ
บอกบุญโค้งสุดท้าย
อย่าอย่าด่าผมเด้อ
ไม่เราเราเราช่วย
เออ
เราช่วยอาจารย์เพราะว่าแต่ละที่เขากำลังสร้าง
ครับ อ๋อครับผมได้ครับได้
เพราะว่าทางทีมงานไปไม่ได้
ครับผม อันอัน
อืม
อันนี้คือ
กะลา
อาจารย์สายเขมร
กะลาตาเดียว
ค่ะ
เพิ่
นะ
กะลา
ครับกะลา
นกำลังเฮ็ดหยัง
ตาเดียว
ตาเดียว
เพิ่นกำลังสร้างหยังลูกปอ
สร้างศาลาครับผม
สลากับกุฏินะ
อืม
ครับ ท่านบอกว่าท่านมั่นใจไอ้หกศูนย์ห้านะครับ มั่นใจมากคักเลยตัวนี้หก
อืม
หกศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า ครับผม
แต่เขาไม่ตัดศูนย์ห้าให้เนาะ มีแต่หกหนึ่ง
ใช่
อบ
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งหรือว่ายังไง
เบิกทรัพย์เพิ่นเขียนให้บางหนึ่งหัน
ไปตัดเอานะครับผม ตัดเอาหกศูนย์ห้า
ตัดเอา
แต่ว่าตัวเน้นที่วงกลมก็คือหกศูนย์ห้านะ
ครับผมหกศูนย์ห้า
เพิ่นมั่นใจหกศูนย์ห้า
นะครับ เอามีอะไรอีกครับทีนี้
ค่ะ
โอ้ยก็ไม่แงกมาให้พวกแม่เนาะ
เอาอ่าแม่เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยวว่าไม่เห็นเนาะ
ไม่แงกมาเลย
เออแงกมาเลย
อาจารย์นิคม
เออเอาสามอาจารย์มัดร่วม
เชื่อของพระอาจารย์นิคม เดี๋ยวโอปอก็จะเอา
อืม
ครับ
ได้เดี๋ยว
อันนี้บาดแตกแล้วค่อยเชือกอาจารย์นิคมแล้วก็จบ
อืม
อ่า
เบิกทรัพย์อาจารย์นิคมตัวไหนฮะ
เดี๋ยวเอานี้เอาบาดแตกก่อน
สามศูนย์เจ็ด
เหรอ
เจ็ดไป
โอ
เออ
สามศูนย์เจ็ดกับห้าหนึ่ง
้
เพราะว่าเราไม่ได้ตามนานแล้วเผื่อ
เออพี่
แล้วก็อะไรนะ
มัน เลขเชือก
หนึ่งหกสอง
ครับ